เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ย่านกทุกท่าน แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ มั่งมีสีสุขทุกท่านเลยนะคะ มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ย่านกก็มาส่งการบ้านนะคะ ให้กับเจ้าของบ้านทุกหลังนะคะ ได้รับทราบเกี่ยวกับการทำงานของย่านก แล้วก็ส่งการบ้านให้ เอฟ ซี ได้ชมกันด้วยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยวันนี้ย่านกอยากส่งข่าวให้คุณยายนะคะ ที่อยู่อำเภอนครไทย เป็นคุณยายของหมอชมพู่นะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ของสหายของย่านกนะคะ ที่มีอายุเท่ากัน ว่าขณะนี้นะคะได้สร้างบ้านให้คุณยายนะคะ เทเสาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเทพื้นแล้วก็จะก่อผนังตั้งวงกบให้คุณยายนะคะ
สองปู่หลานนี่ทำอะไรกันคะ ทำอะไรคะปู่
มาทำอะไรก็ตาม
ทำอะไรลูก หืม ซ่อมแมคโคร ไปสมัครเข้ามอะไรลูก
มหนึ่ง
มหนึ่งสมัครหรือยังคะ สอบเมื่อไหร่ลูก
วันที่ยี่สิบเก้า
สอบได้ไหมคะ ได้ ได้แล้วเก่งฉลาดอะ
ต้องได้
ต้องได้นะ
สอบยังไม่ได้เป็น
จะได้เป็นวิศวกร
มามาซ่อมรถขุดก่อน
ความสามารถพิเศษ
ไปต่อ
ตอบได้เลยนะลูก ความสามารถพิเศษอะไรใช่ไหม ขับรถแมคโครได้ ขับรถปล่อยปูนได้ ขุดหลุมเจาะเข็มได้หมดค่ะ ความสามารถพิเศษ เอาปู่ไปเรียนด้วยเลยเนี่ย
เรียนมหนึ่ง
เรียนมาเรียนมาถึงไหม จบออกมาก็
คือ
เก่งเลยลูก
จะกำลังคิดจะเลือกเรียนช่างยนต์หรือจะเรียนช่างกล
เรียนอะไรอะลูก ตามอยากเป็นอะไรอะลูก หืม
หรือวิศวกรโยธา
โยธาครับ
โยธานะลูกเนาะ จะได้สายตรง ปู่ก็ก่อสร้าง พ่อก็ก่อสร้าง แม่ก็ก่อสร้างนะ ย่านกปู่คมก็ก่อสร้าง ต้องเป็นวิศวกรโยธาแล้วลูก ต่อไปรับรองแบบเขียนแบบออกแบบทุกอย่างได้หมดอะลูกเอ้ย
ตอนนี้เป็นเป็นวิศวะ
วิศวกะกับวิศวะเกิน
วิศวกะ ช่างยนต์
ผลไม้น่ากินแฮะ
เอาไว้ให้ครัวย่านกนะคะ
ฮะเอาไว้ติดครัวเหรอ
ลายสก๊อตค่ะนี่มา ลายสก๊อตย่าจะไปไว้กัน กันตรงเตาแก๊สแล้วก็ไปไว้ตรง ประตูห้องน้ำ นี่ค่ะ ลายสก๊อตสวยงามค่ะปู่ อันนี้จะกันเปื้อนกันเปื้อนตามในครัว กันเปื้อนผนัง นี่ลายเหลือง นี่สีฟ้าสวยมาก
ค่ะ เอฟ ซี เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คุยกันกับคุณปู่คมว่า
เป็ด มาแล้วค่ะ
เราจะไปหาเป็ดน้ำมาโรยน้ำนะคะ
เป็ดน้อยมาแล้ว
เป็ดน้อยๆแบบนี้ ไปหาตั้งหลายร้านค่ะ
เป็ดน้อยวันศุกร์ <laughs> วันศุกร์สดใส
ไม่เจอไม่มีเลยค่ะ เอฟ ซี เราก็เลย ปู่บอกว่าเดี๋ยวจะสั่งทางเน็ตมานะคะ
ว่ายน้ำกันเป็ดน้อย
เราก็เลยไปเจอนะคะ ไปเจอที่มิสเตอร์ได เราก็ซื้อมานะคะ ปรากฏว่าเราดูภาพในช่องของ Mayday Story เขาก็ไปซื้อเหมือนกัน วันเดียว <laughs> เราก็แปลกว่า เออ ทำไมเราคิดอะไรเหมือนกันเดะเลย โดยที่ต่างคนต่าง ไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ เอฟ ซี เราก็แปลกหลายๆเรื่องนะคะ ที่เรามีความคิดเดียวกัน
เป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดน้อย
ทำอะไรเหมือนเหมือนกันนะคะ หลายครั้งหลายเรื่องแล้วเวลาเราไปซื้อของไปเลือกของ
เกลมังกรดูเป็ดน้อย
คล้ายๆกันทุกครั้งเลยค่ะ เอฟ ซี ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็เอามาลอยไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเรา เอ่อ ภาพย้อนหลังมาให้ชมกันค่ะ เอฟ ซี
เรื่องว่า
น้องเกียวน้องมังกรน่าจะชอบ
เออ
อะไรนะปู่ไม่ได้ยิน
ว่าไงนะคะ
น้องเกียวน้องมังกรน่าจะชอบ
โอ้ น้องมิเกลน้องมังกรน่าจะชอบด้วยอือหือนี่มาก็ยังชอบเลยใช่ไหมคะ อ่ะปูใส่ปูใส่น้ำเขาไม่ร้องเลย
ค่ะ เอฟ ซี ก็ เตรียมรอน้องมังกรน้องมิเกลไว้นะคะ เวลามาพิษณุโลกเขาก็จะมีของเล่นที่เหมือนกันแล้วก็คล้ายกัน ซึ่งเป็นอะไรที่แปลก แต่ก็จริงนะคะ ซึ่งยานกก็ทึ่งเหมือนกันว่าทำไมเราทำอะไรเหมือนบุญสัมพันธ์กัน ทำอะไรที่คล้ายกันแล้วก็เหมือนกัน หลายๆอย่างเลยนะคะเอฟซีขนมมาแล้วค่ะ
ขนมค่ะขนมมาแล้วค่ะ
ขนมมาแล้ว ขนมพิจิตราขนมที่อร่อยมากๆ
ขนมมาแล้วค่ะ
ที่ยานกสั่งมานะคะ เมื่อคราวที่แล้ว รอเกือบเดือนเหมือนกัน คราวนี้เอาไปฝากท่านทิพวรรณ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทีมงาน แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆของท่านทิพวรรณด้วยนะคะ วันนี้ก็ลุยนำไปฝากถึงที่เลยค่ะ เอฟ ซี ขนมอร่อยมากนะคะ ฝากท่านทิพวรรณด้วยนะคะ ฝากทานให้อร่อยนะคะ ฝาก ท่านผออุ้มด้วยนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
เพื่อนกันมา
อร่อยมากๆค่ะ
นี่ นี่ก็นี่ก็ปีเดียวกันนะคะหมอชมพู่เนี่ย
อันนี้ก็มาส่งงานค่ะเอฟซีค่ะ
คุณแม่หมอชมพู่นี่เป็น รุ่นเดียวกันนะคะรุ่นเดียวกัน เนี่ยวันนี้มาติดตามงานให้หมอชมพู่ค่ะ อันนี้อันนี้สหายย่านกค่ะปีเดียวกัน <laughs> ทำบ้านนะทำบ้านให้คุณคุณยายอายุเท่าไหร่นะคะหมอผู้
เก้าสิบเท่าไหร่นะ
เก้าสิบหกขวบ <laughs> พวกเรามีคุณแม่อายุเก้าสิบหกขวบเราก็หกสิบกว่าขวบกันแล้วเนาะ เนี่ยมาเร่งงาน จะเทเสาแล้วค่ะ เร่งงานลุยงานค่ะกลัวไม่ทันปีใหม่ไทยเนาะค่ะหมอผู้เนาะ
ดีได้เสร็จก่อน
ส่งข่าวส่งข่าวส่งข่าวถึงชาวนครไทยนะคะ <laughs> จะเร่งจะเร่ง
งานก็คือกับอนกคือมั่นใจได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ต้องห่วงเลย <laughs> อนกดูให้อย่างดี
มันจะโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยเร่งงานให้คุณยายเลยนะฮะให้เสร็จก่อนปีใหม่ไทยนะคะเนี่ย เร่งงานเอามาลุมนี่กันเลย อยากให้คุณยายมาอยู่กับหลานไวๆ <laughs> ตั้งเสาแล้วค่ะ เอฟ ซี ตั้งเสาแล้ว มาส่งกำลังใจให้คุณยายกันค่ะคุณยายบอกจะอยู่ร้อยปีเราให้อยู่ร้อยกว่าปีเลยแบบปู่เย็นนะปู่เย็นเห็นไหมคะอยู่ร้อยเก้าปี <laughs> ส่งข่าวส่งข่าวนะคะหมอผู้ส่งข่าวถึงคุณยายสวัสดีคุณยายทางนู้นหน่อยค่ะ <laughs> ส่งข่าวถึงคุณยายนะคะเดี๋ยวเร่งให้เลยค่ะ
วันถึงไหนแล้วให้ถ่ายรูปไปให้ดูหน่อย
ถึงไหนแล้ว อ่ะถ่ายรูปแล้วเนี่ยถ่ายรูปให้ลูกนี่คุณยายขาถ่ายรูปลูกก็ถ่ายรูปหลานส่งไปให้ดูแล้วนะคะคุณยาย <laughs> นี่ส่งงานให้คุณยายดูแล้วนี่ตั้งเสาแล้วค่ะคุณยาย เสาสูงกับสี่เมตรนะคะคุณยาย <laughs> เสาสูงมากค่ะ เร่งให้สุดๆเลยนะคะส่งข่าวไปแล้วค่ะส่งข่าวถึงนะคะ ตั้งเสาหมดแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ส่งข่าวถึงคุณยายและก็ญาติญาติของหมอชมพู่นครไทยด้วยนะคะ
ว่าคุณยายตั้งเสาแล้ว
ย่านกมารุมงานกันอยู่สามวันนะคะ เทพื้นเทคานตั้งเสาแล้วนะคะ คุณยายค่ะจะทำให้รวดเร็วที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าย่านกเข้าใจความรู้สึกนะคะ ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะคะ พอ คิดถึงลูกหลานขึ้นมานะคะ ก็อยากไปอยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะเร่งทำให้สุดฝีมือเลยคุณยายขาส่งข่าวมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ส่งส่งภาพมาให้คุณยายได้ชมด้วยว่าสร้างห้องคุณยายนะคะ เรียกว่าตั้งเสาแล้วนะคะ วันนี้เทพื้นเทคานเรียบร้อยแล้วเราจะเทพื้นกันวันนี้ เดี๋ยวจะส่งภาพให้คุณยายได้ชมทุกวันนะคะ เพราะได้ข่าวว่าคุณยายถาม เอ่อลูกสาวถามหลานสาวไปถึงไหนแล้ว ถึงงานถึงนี่แล้วนะคะ คุณยายค่ะ อยากให้คุณยายมาไวๆเช่นกันค่ะ
ค่ะเอฟ ซี นี่ค่ะ บ้านหมอผู้ก็ปลูกมะเขือนะคะ เอฟ ซี นี่ออกลูกแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ สหายสหายย่านกนะคะ แม่หมอผู้เขาปลูกผัก ปลูกผักรับประทานเองค่ะปลอดสารค่ะ เอฟ ซี นี่มะเขือสีม่วงๆอะค่ะ นี่ค่ะ ออกลูกแล้วค่ะนี่ นี่ออกลูกหลายลูกแล้วค่ะเนี่ย มีสวนใหญ่ด้วยใช่ไหมคะนี่สวนใหญ่พาไปชมสวนใหญ่หน่อยค่ะนี่ พาไปชมชมสวนใหญ่ <laughs> มีพริก นี่
ใบกะเพรามะละกอค่ะ
โอ้โหใบกะเพราอย่างงามเลย นี่ใบยังใหญ่เลย
กำลังปลูกค่ะ
กำลังปลูกนู่นกลุ่มนู้น
เป็นพริกค่ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นแถวบ้านเรียกอะไรคะ
เหม็งตู่
<laughs> ผักอีตูค่ะ <laughs> โหระพาแมงลักอันนี้แมงลัก
ค่ะ
แมงลักทางนู้นเรียกผักอีตูเนาะ นี่มะเขือเทศค่ะ จี
วายแล้วค่ะ
อืม วายก็ยังดกอยู่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเขาวายแล้วแต่เขาก็ยังดกอยู่ลูกเยอะ อันนี้ต้นหอมค่ะปี ต้นหอมแต่ว่า
หอมญี่ปุ่น
เป็นหอมยักษ์เลย <laughs> เป็นหอมยักษ์เลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มาก อันนี้พริก อันนี้อะไรคะเนี่ย
สะระแหน่ สะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่ที่เขาเรียกใช่ไหมคะใช่ไหมคะ สะระแหน่ต้นอันนี้เขาเรียกมิ้นท์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เอฟ ซี เป็นสะระแหน่ต้นค่ะ เป็นต้นเลยนะคะเป็นพุ่มเป็นต้นเลยค่ะเนี่ย
ที่บ้านเรียกผักแมงดาค่ะ
ผักแมงดา นี่หอม เดี๋ยวนี้เขาจะมีหอมเลยนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ หอมเลยหอมเลย เนี่ยค่ะ
พริกพริกจะออกลูกแล้วค่ะ
นี่ เห็นแต่ใบนะคะลูกเขาอยู่ข้างล่างเยอะเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ วิถีบ้านๆพวกเราเนี่ยค่ะก็จะปลูกผักปลูก อะไรรับประทานเองดูหอม หอมใหญ่เท่านิ้วมือย่านก <laughs> นี่ค่ะดูก้านหอมอ่ะใหญ่เท่านิ้วมือย่านกอะค่ะเห็นไหม <laughs> ใหญ่มากดกมากค่ะ เอฟ ซี นี่แหละครับเราอยู่กันแบบวิถีพอเพียงนะคะก้าวตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนองค์พระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ให้พระราชดำริไว้นะคะ พออยู่พอกินแล้วก็พอแบ่งปันเหลือก็ขายได้นะคะอันนี้วิถีจริงๆเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ย่านกจะเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ นัดรถเกี่ยวแล้วค่ะ <laughs> ข้าวเหลืองทั้งทุ่งแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวได้แล้วค่ะ จะได้หว่านปอเทืองแล้วค่ะ <laughs> กล้วย กล้วย กล้วยก็อยากจะออกลูกติดเครือ กล้วยอยากจะมีลูกมีหลาน อยากจะแพร่ลูกแพร่หลาน <laughs> อยากแพร่ลูกแพร่หลานค่ะ <laughs> กล้วย
ค่ะ เอฟ ซี ฤดูกาลนี้นะคะ กล้วยก็ให้ผลผลิต ไปที่ไหนกล้วยก็เต็มท้องตลาดไปหมดนะคะสำหรับกล้วยในสวนย่านก
อยากมีลูกมีหลานกัน
สี่พัน กว่าต้นเนี่ยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะหลายร้อยเครือนะคะ ที่ออกผลผลิตค่ะ เอฟ ซี ย่านกก็คงจะได้แจกจ่ายกันไปทั่วละค่ะ
มาให้ลิมานะคะ ชอบไหมคะ เห็นบอกว่าชอบชุดแดงชอบสีแดงใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ตั้งชื่อเองเหรอลิซ่าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ชื่อน้องลิซ่า
หนูไม่ได้ตั้งชื่อเองหรอก
ใครตั้งให้คะ
หนูตั้งเอง
หนูตั้งเอง
หนูอีกตั้งชื่ออีกแล้ว
เนี่ย
น้องลิซ่า
ไปแล้ว
มาด้วยเหรอคะ มาตรวจงานเหรอคะ บอกเจ้าเจ๋วสิคะน้องชื่ออะไรคะ
ว่า
ชื่อกุหลาบ ชื่อกุหลาบ ชื่อมะลิ ชื่ออะไรอีกนะน้องหนูอะ ชื่อน้องบานาน่า น้องกล้วย
กุหลาบแดง
ให้ให้ชื่อฝรั่งไม่เอาอยากชอบไทยๆ น้องมะลิ น้องกุหลาบ น้องกล้วย กล้วยตาแปลว
แม่ใครหนูถืออยู่คนเดียว
หืม
แม่ใครหนูถืออยู่คนเดียว
แม่ให้หนูถืออยู่คนเดียว แม่ไหนแม่แม่คนไหน แม่คนนี้ ปลูกกลมเป็นแม่นะแล้วใครเป็นพ่ออ่ะ ใครเป็นพ่อคะโอ้ย่านกเป็นพ่อเรียกกลับตะเข็บหมด
มีมาเป็นพี่สาวคนโต
พี่มาเป็นพี่สาวคนโต
เรียน
มีน้องกี่คนแล้วคะ พี่มามีน้องกี่คนแล้วเนี่ย สองแล้วที่บ้าน
หนึ่ง
เมื่อวานนี้กับน้องน้อง
เลิก
ฮะ
เลิกไปแล้ว
เลิกไป วันนี้วันใหม่ วันใหม่มีน้องกุหลาบอ๋อเมื่อวานมีน้องบานาน่าน้องกล้วย Happy birthday to you เร็วป้าแจ๋วช่วยกันร้อง Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ลีมา อืม
ค่ะก็วันนี้มาส่งบ้านส่งการบ้านส่งงานให้กับท่านผู้ตรวจแล้วก็ท่านเก๋นะคะ วันนี้เราก็ จับเฟี้ยมผนังรั้วทั้งหมดรอบบ้านนะคะ ที่ทำรั้วด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างใหม่ แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นในบ้านนะคะ วันนี้ก็มารุมปูกันนะคะ ก็ส่งการบ้านให้กับท่านเก๋นะคะ แล้วก็ส่งการบ้านให้กับอาจารย์ทุเรียนค่ะ เพราะว่าเอ่อเรานะคะ สั่งสีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์คะว่าเราทาสีควันบุหรี่ทั้งภายนอกและภายในนะคะ เชิงชายก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนหลังคาบ้านนะคะ ขณะนี้ก็ช่างก็มาทำการ รองพื้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงเช้านะคะย่านกเข้ามาตรวจงานแล้วก็สั่งสีมาให้นะคะ ช่วงบ่ายมาตรวจงานนะคะ ก็ เขาก็ทาสีรองพื้นเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทาฝ้าภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ทุเรียนก็ส่งการบ้านให้นะคะ เพราะว่า อีกอาทิตย์เดียวก็บ้านหลังนี้ก็จะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เรายกเสาเอกกันเมื่อวันที่ เก้า มกราคม เก้า กุมภาพันธ์ เก้า มีนาก็คือสองเดือนหน่อยๆนะคะ เราก็คิดว่าประมาณสามเดือนบ้านหลังนี้ก็เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมส่งงานค่ะนะคะ ก็ส่งการบ้านให้อาจารย์ทุเรียนนะคะ เอ่อ ย่านกก็มาตรวจงานแล้วก็เก็บกวาดขยะหน้าบ้านให้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องปรับปรุงพื้นที่รอบบ้านนะคะ ให้กับอาจารย์นะคะ แล้วก็ ปรับดินทำความสะอาดฟุตบาทต่างๆ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะส่งงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะตรวจตรวจความพร้อมนะคะ ฟุตบาทพื้นบริเวณต่างๆนะคะ ให้กับอาจารย์ทุเรียนนะคะ ได้ตรวจงานรับงานกันด้วยนะคะ ก็ส่งการบ้านนะคะ ให้กับ ลูกค้านะคะ ผู้มีอุปการะคุณทุกหลังนะคะ ให้ได้ชมงานกัน แล้วก็ให้ เอฟ ซี ชมงานในการทำงานของย่านกในทุกๆวันด้วยนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ มาแล้วเจออะไรเจอก็เก็บกวาดเป็นปกติของย่านกอะค่ะ ก็คือนู่นนิดนี่หน่อยนะคะ ก็เก็บกองกองรวมๆกันไว้นะคะ พอรถมาก็เก็บขึ้นรถไปนะคะ ไปทิ้งนะคะ จุดที่รับทิ้งขยะอยู่นะคะย่านกก็มาตอนเย็นนะคะ มาเจอก็เก็บนะคะ เก็บไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เราก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะนะคะ มีอะไรก็ช่วยกัน คือเราเป็นคนที่สบายๆอยู่แล้ว ย่านกไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย อะไรจับได้ช่วยได้ก็ทำนะคะ บางครั้งเอ่อเพื่อนร่วมงานกลับบ้านหมด ย่านกก็ไปขโมยขัดห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องน้ำให้เพื่อนร่วมงาน เป็นเช่นนี้เป็นปกตินิสัยของย่านกนะคะ แต่เราก็ไม่ได้บอกไม่ได้เล่าให้เขาฟังว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ เราคิดว่าเราทำบุญค่ะ เอฟ ซี แล้วก็เตรียมความทำความสะอาดส่งบ้านให้ลูกค้านะคะ
สี่
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ ก็ทำการติดตั้งประตูรั้วนะคะ แล้วก็รั้วไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเช็คนะคะ น้องจอยก็มาเช็คทำความสะอาดนะคะ ยาแนวตามพื้นต่างๆนะคะ ย่านกก็เตรียมถูบ้านไว้ ให้น้องๆเพื่อนร่วมงานนะคะ เขามานั่งทานข้าวกลางวันกันนะคะ พักเที่ยงเขาก็จะได้มีบริเวณนั่งทานข้าวกลางวันกัน ถูไปได้สักหน่อยนึงน้องจอยบอกว่า โอ้วันนี้ไม่ได้กินข้าวตรงนี้ค่ะ <laughs> วันนี้เขาไปกินข้าว หน้างานตรงหน้างานบ้านหมอชมพู่กันค่ะ พักเที่ยงกันตรงนู้น อ้าวย่านกก็ไม่เป็นไร ถูไปพลางๆ <laughs> ค่ะ ก็เป็นการส่งการบ้านนะคะ ให้กับเจ้าของบ้านทุกหลัง แล้วก็ส่งการบ้านให้ เอฟ ซี ได้ชมกันด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างสัพเพเหระจากงานของย่านกนะคะ
เป็ด มาแล้วค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณ เอฟซีของย่านกทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
เป็ดน้อยมาแล้วค่ะ
ที่อยู่ในต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยทุกจังหวัดเลยนะคะที่
เป็ดน้อยวันศุกร์ <laughs> วันศุกร์สดใส
เมตตากรุณานะคะกดคอมเมนต์ให้กำลังใจย่านก
ว่ายน้ำกันเป็ดน้อย
ปู่คมแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวันโนสุขังพลังมีสตังกระเป๋าโตๆกันทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เป็ดน้อย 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 มิเกลมังกรดูเป็ดน้อย <laughs> เป็ดน้อย